สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick a Card ดวงรายวันประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอต้อนรับสู่เดือนธันวาคมอย่างเป็นทางการค่ะ และหวังว่าในเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นเดือนแห่งการส่องสว่าง จะเป็นเดือนแห่งความสุข เป็นเดือนแห่งความสมหวัง และเป็นเดือนแห่งความเบิกบานใจกับทุกๆคนค่ะ ก็ส่งกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เราจะอยู่เป็นเพื่อนกันอย่างนี้ไปตลอดทั้งเดือนและข้ามปีค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ เอาละค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกไพ่ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ The Star ค่ะ และไพ่ The Lover นะคะ วันนี้เข้าสู่วันที่หนึ่งด้วยเรื่องดีๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะ วันนี้เป็นวันการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เป็นวันที่เรานะ มีเป้าหมายใหม่ในการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เขาบอกว่าแต่กระนั้นนะคะ คุณก็ยังจะต้องที่จะจัดการกับสิ่งเก่าๆ เรื่องเก่าๆนะคะ หรือว่าอะไรไม้ที่มันรบกัน หรืออะไรที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามันจะเป็นวันที่เราเริ่มรู้สึกว่าจะต้องจัดการมันนะคะ คุณควบคุมดูแลมัน แล้วก็ทำให้มันสว่างสดใสค่ะ แน่นอนมันอาจจะมีปัญหามีเรื่องจุกจิก หรือมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบยุ่งยาก หรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าโอ้จะไหวไหมจะได้ไหม แล้วก็บางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่ทับซ้อนกันอยู่นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะในเดือนนี้นะคะ ก้าวสู่ในเดือนธันวาคมวันนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งอ่าอย่างน้อยความมุ่งมั่นความตั้งใจในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ก็จะผ่านพ้นไปได้ เพียงแต่ต้องลงแรงแล้วก็ออกแรงนิดนึงค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าอาจจะต้องคิดคัดลอกนะคะ หรือว่าคัดเลือก หรือว่าเออเหมือนกับพิจารณาดูดีๆนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเป็นลักษณะของการปรับเปลี่ยน บางคนอาจจะอยู่ในขั้นของตอนการแยกประเภทของของเอ่อวัตถุดิบ แยกประเภทงาน หรือแยกประเภทเอ่อสิ่งที่คุณทำนะคะ ว่าอันไหนที่ดี อันไหนที่ไม่ดี มีการปรับเปลี่ยน มีการที่จะจัดหมวดหมู่ของมันให้เข้าที่ค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็จะบอกว่าจะประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่า ช่องทางโอกาสหรือวิธีการดีๆค่ะ บางคนอาจจะทำหน้าร้านหรือทำทางเข้าทางเดินเปิดประตูบ้านให้มันมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ง่ายมากขึ้น บางคนอาจจะเก็บร้านหรือเก็บของหรือทำข้าวของอะไรให้เข้าที่มากขึ้นค่ะ เพื่อจะเป็นความสว่างสดใสแล้วเหมือนกับว่าทำให้แบบเอ่อคนเอ่อเขาเรียกอะไรนะทางขนส่งทางหนทางการใช้พื้นที่อ่ะมันมีความแบบเอ่อเรียบง่ายขึ้นหรือว่าสามารถที่สะดวกมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆวันดีๆนะคะ แล้วก็วันนี้มีหลายคนที่จะไหว้พระขอพรนะคะ หรือหลายๆคนที่เหมือนกับว่าอธิษฐานหรือว่าขอ ขอพรในสู่การก้าวย่างของในเดือนธันวาคมนะคะ ก็จะบอกว่าคำอธิษฐานนี้ก็ ให้มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจนะคะ แล้วก็อย่างหงุดหงิดนะ บางทีมันอาจจะแบบไหว้ช้าไหว้เลทไปบ้าง หรือบางทีอาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจหลายสิ่งหลายอย่างให้วางเอ่อเรื่องจุกจิกเหล่านั้นลงก่อนนะคะ แล้วก็อธิษฐานขอพรดีๆค่ะ จะเป็นการก้าวย่างการก้าวข้ามที่ดีและเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ พลังงานขึ้นบอกชัดเจนเลยค่ะว่าวันนี้คนที่เลือกกองที่หนึ่งคุณอาจจะมีโชคนะคะ มีเกณฑ์มีโชคอาจจะเกิดจากการฝันนะคะ หรืออาจจะเกิดจากเลขที่คุณไปยังสถานที่ต่างๆ ที่คุณได้ได้ติดไม้ติดมือกลับมานะคะ แต่กันนั้นเขาบอกว่าให้มั่นใจค่ะ โดยเฉพาะใครที่ไป ภูเขามาขึ้นเขามานะคะ หรือใครที่แบบไปไปขึ้นเขาไปขึ้นที่สูงมา <laughs> เออต้องบอกแบบนี้ ใครที่ขึ้นเขาขึ้นที่สูงมานะคะ มีโอกาสที่จะมีโชค หรือมีโอกาสที่จะฝันดีฝันเด่น หรือว่าคุณมีโอกาสที่เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่า ติดไม้ติดมือกลับมาก็จะมีโอกาสค่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเค แต่โดยภาพรวมของกองที่หนึ่งในวันนี้ถือเป็นวันดีๆในการย่างก้าวปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะคะ ที่มันมีมันก็จะรับการปรับปรับเปลี่ยนแก้ไขในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะ ก็คือในเรื่องของ การแก้ไขหรือการปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เนาะเขาบอกว่าเอ่อเหมือนกับพลังงานขึ้นมาบ่งบอกถึงว่าหลายคนในวันนี้อาจจะมีการที่แบบว่าทำอะไรใหม่ๆเหมือนบอกตัวเองว่าเป็นการย่างก้าวใหม่ในชีวิตหลายคนอาจจะเริ่มมาจัดระบบการทำงานใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆหรือว่าเอ่อทำให้ตัวเองแบบมีการย่างก้าวที่ดีอะค่ะมีการย่างก้าวที่เอ่อเติบโตขึ้นมีจิตใจภาวะจิตใจที่สูงขึ้นเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นตั้งใจมากขึ้นเริ่มต้นเรื่องดีในวันนี้เลยค่ะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นแสงสว่างที่ดีและที่สำคัญนะคะในกิจการในอาชีพในสิ่งที่คุณทำมีโอกาสที่จะสำเร็จมีการงานที่ดีและมีความมั่นคงแล้วก็เจิดจรัสแน่นอนค่ะเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันเนาะ โอ้โหเขาบอกว่าแค่วันแรกของเดือนนะคะคุณก็สนุกสนานกับการทำงานมากแล้วก็มีพลังงานในการที่ทำงานแล้วก็ในอาชีพในสิ่งที่คุณรับผิดชอบถือว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเจิดจรัสนะคะและจะเป็นเดือนแห่งการฉายแสงแล้วก็มีคนที่ปรับเปลี่ยนในหน้าที่การงานปรับเปลี่ยนในองค์กรหรือปรับเปลี่ยนที่ทำงานหรือว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องการงานบอกเลยค่ะว่าจัดเต็มตั้งแต่วันแรกเลยนะคะแล้วก็จะมีโอกาสมีความสำเร็จที่สำคัญนะคะคือได้รับการตอบรับนะคะหรือว่าลักษณะพลังงานขึ้นมาเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็เหมือนกับเปิดใจที่จะทำงานเปิดใจที่จะเรียนรู้เปิดใจที่จะรับสิ่งใหม่ๆมีการปรับเปลี่ยนในอะไรหลายๆอย่างเช่นบอกอย่างที่บอกเนาะมันเป็นวันแห่งการปรับเปลี่ยนอย่างน้อยตื่นมาวันนี้คุณมีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนเดือนละแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าโอเคจะเป็นคนใหม่ละจะตั้งใจทำงานมากขึ้นจะทุ่มเททำงานมากขึ้นจะมีความสุขมากขึ้นจะดูแลสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายหรือว่าจะทำอาชีพของคุณให้แบบเติบโตเจิดจรัสแล้วก็เหมือนกับมีความสุขเขาบอกว่ามันเป็นความเอ็มอิ่มเอมและการเติมเต็มในหัวใจค่ะที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าฮึกเหิมหรือเกิดความรู้สึกว่าเราจะปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพลังงานที่จิตใจเราด้วยความคิดแล้วเราจะลงมือทำแล้วก็ ไม่ได้อยู่เฉยๆด้วยนะ แล้วที่สำคัญคือเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความเต็มที่ในอาชีพของคุณ หรือว่าการงานที่มันเจิดจรัสในตรงนี้ มันจะนำมาซึ่งโอกาสสิ่งดีๆนะคะ ช่องทางดีๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไอ้ช่องทางหรือโอกาสที่เข้ามาในต่อไปเนี้ยนะคะ นับจากนี้ไปหรือในวันนี้ค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่พาคุณสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณในอนาคตอย่างแน่นอน เปลี่ยนพลังงานที่ใจเราก่อนค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนความตั้งใจของเราก่อน จากความท้อถอย จากความรู้สึกหมดแรง วันนี้นะคะ เอาเลขหนึ่งนำโลก เอาเลขหนึ่งนำ นำโชคนำชัยค่ะ ให้เรารู้สึกว่าบูตตัวเองขึ้นมาใหม่ บอกตัวเองขึ้นมาใหม่ แล้วก็ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงและแข็งแรง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะสำหรับใครในวันนี้ที่กำลังหาตัวเลขเป็นมงคล หรือว่าหาสิ่งดีๆที่เป็นมงคล ก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ แล้วขอบคุณที่ติดตามอิ่มอุ่นพยากรณ์ สามเก้าสองหก นะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ราชาถือถ้วยค่ะ สิบถ้วยค่ะ ราชินีถือดาบค่ะ ไพ่สังฆราชค่ะ แล้วก็ไพ่ห้าถ้วยนะคะ เขาบอกว่าวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองเป็นวันในการเริ่มต้นใหม่ เป็นวันในการปรับเปลี่ยนใจค่ะ อะไรที่เป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิม เป็นสิ่งเก่าๆเดิมๆ สิ่งที่มันไม่ดีนะ ทิ้งมันไปเถอะ ความรู้สึกที่มันแย่ๆ หรืออารมณ์ที่มันไม่ดี หรือว่าเรื่องที่มันมาทำร้ายจิตใจตัวเราเอง เขาบอกทิ้งมันไปเถอะ แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาบอกว่ากลับมากินให้อิ่ม กลับมานอนให้หลับ แล้วก็มาวางแผนการทำงาน วางแผนการใช้ชีวิต วางแผนการดำเนินการต่างๆนะคะ แล้วก็มาลุยมาบุกมาเบิกบุกเบิกมาทำกับท่านนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพลังงานขึ้นมาบ่งบอกถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อตัวพลังงานน่ะขึ้นมาบอกบอกว่าความมุ่งมั่นและความตั้งใจวันนี้เหมือนกับมา มามาลุยกลับมาทำต่อนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันมีความสำเร็จรอคอยอยู่แล้วมันมีโอกาส แต่ว่าในวันแรกของในเดือนในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ อาจจะเปิดประเดิมมาด้วยวันที่แบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเหมือนกับมีคนพูดอะไรให้เรารู้สึกไม่ดี หรือทำให้เราให้เรารู้สึกไม่ดี หรือเราไปเจอเหตุการณ์อะไรที่มันรู้สึกว่าที่ไม่ดี หรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราหวนคิดถึงเรื่องเก่าๆ หรือว่าย้อนคิดถึงเรื่องเก่าๆ ถ้าคุณฟังคลิปนี้ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ก็ขอให้มันเป็นแค่วันสุดท้ายของเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็ขอให้พรุ่งนี้หนึ่งธันวาคมเริ่มต้นมา ขอให้เรื่องที่มันคิดย้อนเก่าๆตรงนั้นนะคะให้มันหายไป แล้วก็ให้มันเป็นพลังให้คุณเริ่มต้นใหม่ แล้วก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ที่สำคัญคืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องที่เกิดจากการกระทำของคุณมุมมองการตกผลึกทางอารมณ์ตกผลึกทางความคิด สิ่งที่คุณรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแบบนี้ หรือเอ้ยทำไมมันเมื่อก่อนมันเป็นแบบนั้น แล้วปัจจุบันเป็นแบบนี้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้นะ แต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ขอให้ยกว่ามันเป็นบุญที่ประเสริฐบุญที่ดีทำไมแม่หมอพูดแบบนี้ เพราะว่า บางเรื่องบางคนอาจจะคิดเรื่องเก่าเรื่องเดิม แล้วทวงความยุติธรรมให้กับตนเอง ตั้งคำถามให้กับตนเองว่าทำไมตอนนั้นเป็นแบบนั้น ทำไมตอนนี้เป็นแบบนี้ แล้วทำไมผลที่ตามมามันถึงต้องเป็นแบบนี้ แต่ละคนมีเรื่องราวไม่เหมือนกันนะแต่ถ้ามันเป็นคำถามแบบนี้ สิ่งหนึ่งอยากจะบอกว่าทิ้งมันไปเถอะค่ะ วันนี้คุณยังมีถ้วย มีสิ่งดีๆ มีการเฉลิมฉลอง มีชีวิตที่ไปต่อข้างหน้าอย่างสวยงาม สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิมคนเก่าคนเดิมเหตุการณ์เดิมๆที่มันเข้ามายกเป็นอภัยทานไปเถอะ แล้วก็บอกตัวเองว่าอันนี้คือกุศลที่ดีงามที่ฉันจะยกให้ แล้วส่งท้ายมันไป ให้พรุ่งนี้ตื่นมา หรือว่าวันที่หนึ่งที่เราย่างก้าวสู่เดือนธันวาของเรา เป็นวันแห่งความสดใสไปด้วยพลังบุญ เปลี่ยนจากพลังความรู้สึกที่มันลบ พลังความรู้สึกที่มันแย่ พลังความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราทวงความยุติธรรม เราตั้งคำถาม เรารู้สึกเราวนกับคำถามเดิม แล้วเราก็หาคำตอบไม่ได้ บางคนอาจจะเกิดความน้อยอกน้อยใจหรือเกิดอะไรก็ช่าง ปล่อยมันไปเลยค่ะ ในวันนี้ยกให้มันเป็นอภัยทานซะ แล้วก็ เขาบอกว่าขอให้บุญในตรงนี้เปิดทางให้กับเรา ให้เรามีพลังงาน ให้เราไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ความมั่นคง ไปสู่ความสุขในครอบครัวของเราต่อไป พลังงานไม่รู้ว่าเป็นเป็นพลังงานของใครนะ แต่กำลังจะพูดว่าเรื่องเก่าเรื่องเดิมบางอย่างไม่ต้องทวงความยุติธรรมก็ได้ค่ะ หรือบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องคิดหรอก เดินไปข้างหน้าเหอะ ให้รู้ไว้ว่าวันนี้เวลานี้คุณมีอะไรที่ดีกว่าในสิ่งเก่าๆอีกตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นกลับมาลุยกลับมาตั้งใจกลับมาทำความฝันนะคะ แล้วมาบุกบะมาบุกเบิกบุกบั่นไปกับพลังบุญของคุณ ไปกับสิ่งดีที่คุณสร้างไว้ ไปกับสิ่งที่คุณกำลังสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณเอง รับรองว่าดีอย่างแน่นอน พ่อค้าแม่ขายในวันนี้ใครที่กำลังจะไปไหว้พระใหญ่ขอพร หรือวันนี้เปิดเลิกเปิดร้านนะคะ ไหว้พระในร้านก็ขอให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประสบความสำเร็จนะคะ คำอธิษฐานขอให้เป็นจริง แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ เตรียมตัวเองให้พร้อม เตรียมร่างกายตัวเองให้พร้อมเลย เพราะจากนี้ไปอ่ะมันจะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้า อะไรบางอย่างที่มันเอ่อขลุกขลัก อะไรบางอย่างที่มันติดขัดมันจะหายไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมกินให้อิ่มนอนนอนให้หลับดูแลตัวเองตั้งแต่วันแรกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆในตลอดเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของภาวะงานเข้างานหนัก หรือจะกินข้าวไม่ตรงเวลา วันนี้ถ้าเกิดใครจะไปทำเล็บสวยๆ ไปตัดตัดผมดีๆนะคะ หรือว่าเออถ้าใครอยากจะทำตัวให้สดใสต้อนรับนะคะ ในวันแรกของเดือนธันวาคม ยินดีต้อนรับสู่ความสวยสดนะคะ และยินดีต้อนรับสู่ความสดชื่น แล้วก็ยินดีต้อนรับคนเก่งในกองที่สองนะคะ ที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในอีกเดือนนึงค่ะ เดี๋ยวดูพลังพระพิฆเนศกัน โอ้ทำอะไรก็ได้วันนี้ที่ทำให้เรามีพลังในการก้าวเดินต่อไป ทำอะไรก็ได้ที่เรามีความรู้สึกว่าเรามีกำลังค่ะ เติมพลังให้กับตนเอง เติมความฝันให้กับตนเองนะ แล้วก็ที่สำคัญคือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือเรา เราสามารถที่จะพลิกหรือสามารถที่จะจัดการสถานการณ์ หรือควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันชิลๆสำหรับคุณ แต่ว่าเป็นวันที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีกำลังมีความมุ่งมั่น วันนี้หลายๆคนอาจจะแบบว่าเอ่อเปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยน character ใหม่ อย่างที่บอกบางคนอาจจะไปตัดผม บางคนอาจจะแบบไปทาเล็บ บางคนอาจจะไปทำอะไรให้ตัวเองแบบรู้สึกว่าสดชื่นและ active มีแรงอ่าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้มีความรู้สึกว่าเออจริงๆพลังงานมันขึ้นมาว่าเหมือนสวยหล่อนะอ่ะขึ้นมาว่าเหมือนสวยหล่อ เพื่อเสริมพลังงานของตัวคุณเองให้คุณมีความรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น แล้วก็เหมือนกับเออเขาเรียกว่าอะไรนะ มีแรง active บางคนอาจจะเปลี่ยนกระเป๋าทำงานใหม่ บางคนอาจจะเอ่อใส่รองเท้าคู่ใหม่ทำอะไรใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเสริมดวงเสริมกำลังใจของตัวเองอ่ะอ่ะใส่สร้อยเส้นใหม่หรืออะไรก็ได้ คือเหมือนแบบเป็นเรื่องของการรวบรวมพละกำลังหรือจิตใจให้รู้สึกว่ามีแรงไปต่อ เฮ้ยแต่จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ เพราะมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าสดชื่นและตื่นใหม่ เออ แล้วก็แบบว่ามีความสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นวันแรกที่ดีสำหรับสำหรับเดือนธันวาคมสำหรับคุณเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็ถ้าเกิดสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ มีพลังงานขึ้นมานิดนึงก็คือว่าถ้าวันนี้นะคะ สวดมนต์นะคะ สามารถที่จะสวดพระคาถานะคะ พระคาถาใหญ่ได้เลยนะ คือพระคาถาใหญ่ในตรงนี้หมายความว่าอาจหลายคนอาจจะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจว่าในเดือนนี้นะคะ จะเริ่มต้นสวดมนต์ ในเดือนนี้จะเริ่มแบบ สวดอิติปิโสร้อยแปดจบ หรือว่าอาจจะทำอะไรอ่ะ เช่นสวด พระคาถาจักรพรรดิกี่จบอะไรเงี้ย เหมือนกับเป็นให้พลังบุญนำหน้า แล้วก็ทำให้เกิดการขับเคลื่อนในกิจการในการทำงานหรือในความสำเร็จหรือในสิ่งที่คุณต้องการ ลุยเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งรับรองสำเร็จแน่นอนนะคะ ส่งกำลังใจให้ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหก เรื่องเด่นวันนี้พยากรณ์ดวงรายวันของเราค่ะ เจอกันได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่ง ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์วิทยาทาน อย่าลืมกินให้อิ่มนอนให้หลับดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ในเดือนนี้รับรองว่างานเยอะแน่นอนค่ะ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่สิบถ้วยค่ะ สองเหรียญค่ะ Lover ค่ะ แปดดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ Hermit นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้จะถามบอกว่าเป็นวันชิลๆดีไหม ก็อาจจะไม่ได้ชิลสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าอาจจะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าเริ่มแบบเขาบอกว่าอะไรนะ เริ่มต้น เริ่มต้นเดือนด้วยความรู้สึกแบบสบายๆนิดนึง แล้วก็เหมือนกับว่ามีงานที่ต้องค้าง คงค้าง หรือต้องทำนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่ายังต้องแบบทำต่อนะ แต่ว่าก็จะรู้สึกว่าเหมือนวันนี้แบบ เห็นภาพหลายคนแบบว่าตอนบ่ายๆกินชาไข่มุกอะหรือบางคนก็อาจจะแบบไปหาขนมไปหาอะไรกิน หรือแบบว่าอร่อยอร่อยมีความสุขอะเป็นวันที่แบบมีสังคมมีความสุข แล้วก็แต่ก็คือยังต้องทำงานอยู่ แล้วก็ประคับประคองค้าขายทำอะไรของคุณไปตามเรื่องตามราวนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ก็ต้องบอกว่า แต่ก็ยังมีหลายคนที่อาจจะมีภาวะความกังวล ภาวะความเครียด หรือกำลังหาวิธีหาโอกาส หรือหาช่องทางในการที่จะทำยังไงให้สถานการณ์ที่เจออยู่ในตอนนี้มันประคับประคองหรือมันผ่านไปได้ก็ต้องตอบว่าหนึ่งเลยค่ะ อาจจะต้องขอพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้ อาจจะต้องแบบเหมือนกับว่าถ้าปัญหานี้เป็นปัญหาที่คาราคาซังมาได้ประมาณสองเดือนแล้ว หรือเป็นปัญหาที่คาราคาซังย้อนหลังมาก่อนหน้านี้ หรือว่าเมื่อวานเดือนเดือนธันวาคมเดือนพฤศจิกายนไม่จบ หรือว่ารู้สึกว่าถ้าจะไปต่อเนี่ย ถ้าปัญหายังเป็นอยู่อย่างเงี้ย อาจจะทำให้มันไปไม่ถึงฝั่งฝัน วันนี้แนะนำว่าอาจจะต้องคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่วิธีการคุยอะค่ะ ก็คืออาจจะต้องเหมือนกับเป็นการคุยในลักษณะที่แบบเป็นจริงเป็นจังนะ แต่ว่าต้องเป็นการคุยในมุมมองที่แบบว่า เอ่อเหมือนขอความคิดเห็นหรือว่าขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นลักษณะเหมือนการบอกเล่าว่าสถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นยังไงเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเอ่อจะเกิดความเข้าใจผิดกันและยิ่งทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมากขึ้นดังนั้นถ้าเกิดว่าพูดตามความเป็นจริงแล้วอะค่ะเอ่อต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่เจอสถานการณ์ที่กำลังอึมครึมหรือกำลังหาทางแก้ไขอยู่การไปการไปพบผู้ใหญ่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณมากแล้วอาจจะได้รับคำตอบนะคะที่ที่เหมือนกับว่าได้รับทางเขาเรียกนะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือว่าได้รับทางแก้ไขหรือว่าบางคนในช่วงนี้อาจจะกำลังรู้สึกว่าขออยู่เงียบๆสักวันได้ไหมขอกำลังตกผลึกในเรื่องความคิดว่าจะทำยังไงต่อไปดีหรือว่าจะหาทางประคับประคองต่อไปดียังไงในในส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าคนข้างๆหรือคนรอบข้างเขาเป็นห่วงคุณนะเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะอย่าอย่าอยู่เงียบๆมากอย่าอยู่เงียบๆคนเดียวนานเกินไปนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะในสถานการณ์หรือในความอึมครึมหรือในปัญหาต่างๆอะมันมีทางแก้ไขแล้วก็อาจจะมีคนที่เขารอรับหรือว่ารอที่เขาจะให้ความช่วยเหลือหรือว่าแนะนำหรือว่าประคับประคองหรือว่าช่วยเยียวยาหรือว่าปลอบประโลมจิตใจคุณเพราะฉะนั้นอย่าเศร้าอย่าเศร้าแล้วก็อย่าอยู่ <laughs> อย่าอยู่คนเดียวนานนักนะคะพลังงานต่อมาขึ้นมาบ่งบอกว่า จริงๆวันนี้นะหลายคนอาจจะเริ่มที่จะแบบว่าเอ่อผลักดันเรื่องยอดผลักดันเรื่องเป้าหมายแล้วก็หลายๆคนอาจจะเริ่มมีความรู้สึกว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะพยายามที่จะแบบทำให้ให้ให้เรื่องของเป้าหมายหรือความสำเร็จอะมันสำเร็จได้โดยเร็วต้องบอกก่อนว่าพลังงานในกองที่สามในเดือนในเดือนธันวาคมนี้ค่ะถ้าดูจากพลังงานไพ่นำบ่งบอกถึงว่าเป็นอะไรที่คุณอาจจะต้องเหมือนกับทำอะไรนำหน้าไปนะเช่นสมมติว่าเอ่อต้องทำเผื่ออีกสองวันต้องทำงานเผื่ออีกสองวันต้องทำงานเผื่อล่วงหน้าต้องทำอะไรทุกอย่างล่วงหน้าวางแผนวางแผนวางแผนล่วงหน้าให้ดีเพราะว่าเท่าที่มองอะค่ะเหมือนกับว่าดูเหมือนมันจะ เอ่อเรียบเรียบชิลๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่เอาตามความเป็นจริงอะมันมีความกังวลหรือมีความเขาเรียกว่าอะไรนะมีความเครียดอยู่ภายในแต่ว่าถ้าถามว่าจริงๆแล้วอะในวันในวันนี้ต้องบอกว่ากองที่สามอะในเดือนธันวาคมเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่วันแรกเลยนะก็ต้องบอกว่ามีคนเป็นมิตรด้วยหรือว่ามีคนให้ความเอ็นดูให้ความเมตตาให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ทำอะไรกันในในในวันนี้เหมือนกับอย่าอยู่คนเดียวนะคือบางคนอาจจะบอกว่าขอตกผลึกทางอารมณ์ทางความคิดแต่ไพ่บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งอยู่คนเดียวไม่ดีนะคุณต้องออกไปสังคมบ้างหรือว่าต้องออกไปคุยกับคนบ้างหรือวันนี้ออกไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วอาจจะได้ไอเดียได้มุมมองทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปในทางที่ดีได้นะคะอันนี้บอกเลยแล้วก็วันนี้ใครจะขอพรครูบาอาจารย์ขอพรพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดเลิกเปิดร้านที่ดีก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะคะแต่ว่าไพ่เขาบอกว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะให้ครูนำทางให้ครูนำชัยอ่ะแล้วก็เหมือนกับจะได้รับความสุขได้รับความสำเร็จแต่ดูจากพลังงานในกองที่สามในวันนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรที่แย่หรือว่าไม่มีอะไรที่ที่เขาเรียกว่านะที่น่าเป็นห่วงหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ดูแล้ววันนี้เหมือนกับได้รับการเติมเต็มหลายคนอาจจะมีเกณฑ์โชคดีในเรื่องการเงินด้วยซ้ำอ่ะต้องบอกแบบนี้หรือบางคนอ่ะอาจจะได้รับพรดีๆในเรื่องการเงินทำให้สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นต้องบอกแบบนี้เลยนะเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน อะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ค่ะ ยังไปต่อได้อยู่ แล้วคุณก็ต้องแบบว่านำเขาเรียกนะเดิน ข้ามไปต่อเหมือนกับยังต้องไปต่อทุกสิ่งทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นความอึมครึมเป็นอะไรก็แล้วแต่ในปัญหาหรือในเรื่องใดก็แล้วแต่วันนี้ต้องไปต่อและการไปต่อในวันนี้เขาบอกว่าอาจต้องใช้ความคิด วันแรกก็ได้ใช้ความคิดเลยนะวันแรกก็ต้องใช้ความคิดมีมุมมองหรือต้องรับฟังหรืออะไรเงี้ยอย่างที่ไพ่บอกนะคือมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีผู้รู้จะมาช่วยชี้แนะมีเพื่อนหรือมีใครจะมาให้เอ่อให้ไอเดียให้ช่องทางให้โอกาสแล้วทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเบาขึ้นสบายใจขึ้นหรือมีความคิดหรือแตกแขนงความคิดออกมาเพื่อจะไปต่อได้แต่สุดท้ายแล้วว่าทุกอย่างอ่ะมันจะไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าพลังงานกองที่สามขึ้นดีนะคือเหมือนกับได้รับความห่วงใยได้รับความเมตตาหรือว่าได้รับความความเป็นห่วงจากเพื่อนร่วมงานจากคนที่ทำงานด้วยหรือจากคนที่อยู่รอบข้างนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือจากครอบครัวค่ะก็ต้องบอกว่ามันทำให้คุณมีกำลังใจในการประคับประคองแล้วก็ยิ้มสู้แล้วก็ทำต่อไปได้อย่างแน่นอนค่ะโอเคเลยก็วันนี้ทำอะไรนะคะมีมุมเหมือนกับว่ารับฟังเป็นผู้รับฟังที่ดีแล้วก็เหมือนมีมุมมองความคิดคิดในหลายๆแง่หลายๆด้านหลายๆมุมนะแล้วก็เอ่อมันจะทำให้เราแบบมีไอเดียต่อยอดแล้วมันจะทำให้เราบอกว่าเหมือนคิดอะไรได้นอกกรอบมากขึ้นอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกพลังงานกองที่สามนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับเรื่องเด่นวันนี้พยากรณ์ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะพรุ่งนี้พบกันค่ะเอาล่ะวันนี้นะคะกองที่สามถ้าเกิดสมมติว่าใคร รอเอ่อความช่วยเหลือหรือรอปาฏิหาริย์ในเรื่องการเงินหรือว่าเอ่อเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับ อยากจะได้รับพรในเรื่องการเงินนะคะเขาบอกว่า มีโอกาสนะคะแต่ว่าลองสวดมนต์ดูค่ะลองสวดมนต์ดูหรือลองทำบุญตอนเช้าดูนะคะอาจจะมีโอกาสได้รับพรนี้หรือว่า เขาเรียกอะไรนะสิ่งที่คุณจะได้รับมาจากที่ไหนอยู่ในบ้านของคุณค่ะอยู่ในบ้านของคุณนะแล้วก็มาจากเทวดาทางน้ำที่มีสองคนค่ะอ้าวลองดูนะว่าเผื่อบางคนอาจจะทำให้ได้รับการต่อยอดในเรื่องการเงินหรือได้รับการประคับประคองบางคนอาจจะอยากลงทุนอะไรหรืออยากจะหาต้นทุนอะไรอ่ะอาจจะได้รับค่ะนะแต่ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วพบกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ